สวัสดีนะครับวันนี้ วันนี้มาดูวิธีการทำกระป๋อง ทำกระป๋องจากมือเปล่านะครับ นี่ครับทำกระป๋องจากมือเปล่านะครับ นี่นี่ ถูถูถู เขาเรียกคนไม่มีเวียก ดังคับบ้านคับเมืองเขา นี่ครับ ดังคับบ้านคับเมือง ใกล้จะขาดแล้วครับนี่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  น้ำเยอะๆนะครับนี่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 เบิดน้ำเป็นห้าหกลิตรละ กระป๋องยังบ่ขาดอยู่ นี่นะครับที่ทำกระป๋องนะครับถูถูโอ้นี่นะครับทะลุลงไปแล้วครับ นี่นะครับเป็นกระป๋องเอาไว้ใส่เบียร์ นี่ครับธุรกิจทำกระป๋อง
กันมันบาดปาก
นี่ กันบาดปากนะครับกินเบียร์ เขาเรียกคนไม่มีเวียกมีงานนะครับ ถ้ามีเวียกมีงานเขาจะไม่มาทำอย่างนี้ครับ อันนี้เขาห้องคนเบิดเวียกเบิดงานแล้วครับ นี่นะครับถูถูนะครับ นี่ครับ นี่นี่โอ้โห นี่นะครับใส่เบียร์ใส่เหล้านะครับ หาเวียกหางานแท้เป็นเวียกเป็นงานแท้ๆพูดนะ โอ้ย เวียกงานตั้งหลายมาถูกระป๋องลิ้นอยู่ นี่นะครับธุรกิจกระป๋อง ก่อนที่จะนำกระป๋องมานะครับ เราก็ต้องซื้อเบียร์กระป๋องยาวมาก่อน แล้วเราก็มาเปิดเบียร์ทิ้งก่อนนะครับ เปิดเปิดเบียร์ทิ้งเอาแต่กระป๋องมัน มาทำอย่างนี้นะครับ วันนี้ก็พอแค่นี้นะครับจบคลิปนี้ครับ